ไม่มีคู่ลอยกระทงด้วย ทำไงดีครับ ครับผม ผม MONSTLE ครับ วันนี้อยู่ในรายการทำไงดี วันนี้ครับผมจะมานำเสนอ สิบ วิธีเอาตัวรอดเมื่อไม่มีคู่ในการลอยกระทง จะเป็นยังไง กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง และไปติดตามกันครับ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงเฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย เชี่ย กันไปลอยกระทงกัน
ได้
ไป เยี่ยม ดันไปดันป้อมดันป้อม ดันป้อมตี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 มดิโอ้ทีมแพ้แล้วเนี่ยโอ้ โคตรกากเลย เออ เออเรื่องนี้มันได้เว้ย เออเออ ครับผมผม MONSTLE ครับวันนี้เราจะมาทำคลิปที่มีชื่อว่าหัวเราะยังไงให้ทุกคนขำนะครับ มาดูวิธีแรกกันเลย วิธีที่สองนะครับร้องแบบเสียงแหลม วิธีที่สาม ร้องแบบไม่มีเสียง มันไม่มีเสียงตรงไหนวะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ด้วยเนี่ยกดเลยกดเลย ใครที่ชอบวิธีไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ หรือใครมีวิธีไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ด้วย ไปละบ๊ายบายบาย